สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Top 10 New จะมาจัดอันดับ 10 เมืองที่มีตึกสูงมากที่สุดในอาเซียนนะครับ โดยเกณฑ์ก็คือตึกสูงต้องมีความสูงมากกว่า 100 เมตรขึ้นไปนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ พัทยา ประเทศไทยครับ โดยพัทยานะครับ มีตึกสูงทั้งหมด 71 ตึกครับ อันดับที่ 9 นะครับ เมืองยะโฮบารู ประเทศมาเลเซียครับ โดยยะโฮบารูนะครับ มีตึกสูงทั้งหมด 227 ตึกครับ อันดับที่ 8 นะครับ นครโฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนามครับ โดยนครโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ มีตึกสูงทั้งหมด 231 ตึกครับ อันดับที่ 7 นะครับ เมืองจอร์จทาวน์ เกาะปีนัง ประเทศมาเลเซียครับ โดยเมืองจอร์จทาวน์นะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 237 ตึกครับ อันดับที่ 6 นะครับ กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามครับ โดยกรุงฮานอยนะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 422 ตึกครับ อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยสิงคโปร์นะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 588 ตึกครับ อันดับที่ 4 นะครับ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ครับ โดยกรุงมะนิลานะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 611 ตึกครับ อันดับที่ 3 นะครับ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียครับ โดยกรุงจาการ์ตานะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 650 ตึกครับ อันดับที่ 2 นะครับ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยครับ โดยกรุงเทพมหานครนะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 810 ตึกครับ อันดับที่ 1 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นั่นก็คือกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียครับ โดยกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ มีตึกสูงรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 997 ตึกครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พบกันใหม่กับ Top 10 New ขอบคุณครับ